สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยนะในส่วนของเฮ้ยแล้วหลังจากนี้จะวางแผนเพชรยังไงกันดีนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าเอ้ย EX ตัวที่ 6 สรุปว่ามาหรือไม่มา แล้วก็บางคนเช่นแบบเพชรเหลือ เดี๋ยวผมจะบอกครบเลยนะ ดังนั้นคลิปนี้หลักๆ คือเราจะคุยเพชรครับ เพื่อเป็นการวางแผนละกัน โอเคมาเดี๋ยวคุยก่อน เราแบ่งกันเป็น 2 กรณีนะ 1 ครับ EX มาหรือไม่มานะ 2 ครับ ในส่วนของเพชรมีเท่าไหร่ เหลือแค่ไหนนั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะมาคุย scope อยู่ที่ประมาณนี้นะ เอาละทีนี้เดี๋ยวผมขอคุยเรื่องเพชรก่อนครับ เนื่องจากว่าสำหรับคนที่เพชรเหลือ ผมก็จะบอกว่าเฮ้ยยังไงมันก็เป็นข้อดีอยู่แล้ว เนื่องจากว่าเดี๋ยวตัวละครอย่างโอเด้งอ่ะส่วนตัวเชื่อว่ามันน่าจะ buff โอเค ถ้ามัน buff เนี่ยสมมติว่าถ้าคนเพชรเหลืออย่างผม 700 โอเด้งเนี่ยมันประมาณสัก 700ถึง750 ครับเท่ากับว่าเพชรตอนนี้คุณนับเป็นศูนย์เลย เพราะว่าผมจะบอกว่าเดือน 10 ขึ้นไปละกันอ่ะเดือน 10 ขึ้นไปเพื่อนๆ ห้ามใช้เพชรเลย แต่หมายความว่าเฮ้ยงั้นหมายความว่าเฮ้ยตอนนี้เรามีเพชรเท่าไหร่ก็ตาม ใช้ได้หมดเลยเหมือนกันนะ มันมีกันไป2ตัวเรื่องนะครับ คือเพชรมีอาเช่นสมมติตอนนี้คุณมีเพชร1,500แล้วอยู่ดีไคโดโลมา คุณใช้ได้เลย เพราะเราจะนับเป็นศูนย์ในเดือนที่ 10 get ยัง แล้วนี่ยังไม่รวมกับ EX ตัวที่ 6 จะมาหรือไม่นะ เราไม่รู้ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราดูในส่วนของหน้าในการประกาศกันบ้างครับ ตัวเกมเนี่ยมันประกาศว่าเฮ้ยหลังจากนี้มันจะมีการ buff แล้วหวังว่าผู้เล่นเนี่ยจะมีความสุขการประมาณแบบ buff เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวมีในส่วนของไปลอสแอนเจลิสซึ่งหลายๆคนคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวในตอนนั้นเนี่ยมันจะมี EX หรือไม่นะครับ เพราะว่าในส่วนของการประกาศแข่งที่ญี่ปุ่นแล้วแข่งกันไปแล้วเนี่ย หลังแข่งจบปั๊บถ้าใครทันนะ หลังแข่งจบแม่งขึ้น teaser นิกะมาเลยเว้ย ผมเลยบอกว่ามันเหมือนกันคิดว่าเหมือนกันนะครับ ก็คือลอสแอนเจลิสเนี่ยเดือน 11 แล้วคาดว่านะครับมันจะมีในส่วนของ อะไรอะเป็น teaser นี่แหละ ตัวที่ 6 มาในตอนนั้นเหมือนกัน หมายความว่ามีสิทธิ์สูงมากที่มันจะมาเดือน 11 หรือ 12 เพราะเกมยังไม่ได้บอกเลยนะครับว่า เอ้ยกลางเดือนไหมสิ้นเดือนไหมหรืออะไรในแนวนี้เกมมันไม่ได้บอกเลยครับ ดังนั้นเราเลยไม่มีทางรู้ แต่สิ่งที่รู้ได้คือ เรียกว่ากักเพชรไว้ก็แล้วกันที่เราจะสามารถเอาไปใช้ได้ในอนาคตได้เองอันนี้คือหลักๆก่อนนะคือในส่วนของเพชรนะครับสำคัญมากๆเพราะถ้าไม่มีคุณซวยนะครับโอเค และอันดับต่อมาเฮ้ยแล้วเดี๋ยวอย่างต้นปีเนี่ย มันจะสามารถทำแบบ2เด้งได้อยู่หรือไม่ ตอนนี้นะตอบแบบคนไม่รู้อะไรเลยครับ เพราะไม่รู้จริงๆ เราไม่รู้เลย แต่สิ่งที่ทำได้จริงๆก็คือว่าเช่นสมมติ อย่างเดือนที่ 1 แล้วกัน หรือเดือนที่ 2 หากตัวละครมาเราจะดูกันตอนท้ายๆเลยครับ มันอาจจะมาแทรกกันก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะรู้กันในตอนนั้น ยกตัวอย่างเช่น คุซันมาเนี่ยมันเป็นบัตรดำเหมือนนิกะนี่แหละ แล้วอยู่ดีๆไอโบมันมา คุณก็สุ่มไปเลย ซึ่งแน่นอนสุ่มของผมเนี่ยสุ่มตัวที่2หมดละ แต่ตัวที่ 2 ตอนนี้เราไม่รู้ว่าสรุปมาเดือน 2 หรือ 3 กันแน่ ถ้าเกิดว่าผมเลยบอกไงว่าเฮ้ยเดือน 10 ขึ้นไปห้ามใช้เพชรนะ อันนี้คือเป็นการเตือนแล้วนะครับ ห้ามใช้เพชรนะครับ ส่วนตอนนี้ถ้าใครมีเพชรเหลือแค่ไหนเท่าไหร่ โอเคครับงั้นคุณก็สบายตัวแต่ทีนี้มันมีอีกหนึ่งกรณีครับสมมุติว่าถ้าตอนนี้คุณมีเพชร 3,000 แล้วสมมติเกมเอาเข้ามาตัวที่6จริงๆในเดือน11หมายความว่าคุณการันตีแน่นอนตัวที่6ครับ เก็ตนะเฮ้ยเดี๋ยวแล้วถ้าอย่างเงี้ยเพชรของผมเนี่ยก็ไม่มีไม่พอในการสุ่มใช่ไหมคำตอบคือใช่ ให้เข้าใจนะตรงนี้นะดังนั้นเนี่ยผมเลยทุ่มสำหรับตัวนิกะไปหมดเลยและเดี๋ยวผมจะเปิดทีตอนต้นปีเพราะรอบนี้ผมเลือกนิกะเป็นหลัก ชัดเจนนะโอเคนะโอเคนะถือว่าคลิปนี้ผมบอกไปครบแล้วนะครับเอ้ยว่าเพชรจะวางแผนยังไงใครมีเพชรเท่าไหร่ใช้อะไรยังไงและย้ำอีกหนึ่งทีครับเดือน10ขึ้นไปห้ามใช้เพชรโดยเด็ดขาดนะย้ำแต่ถ้าตอนนี้ใครมีเพชร เท่าไหร่ก็ตามอ่ะผมไม่รู้อ่ะหลังจากที่มี EX มาคุณจะสุ่ม ก็ตามใจครับมันเป็นสิทธิ์ของคุณละแต่สุ่มไม่สุ่มก็ได้นะแต่ถ้าถามผมก็คือ ควรข้ามดีกว่าถ้าถามผมนะเพราะว่าเราไปเอาตัวใหม่มันน่าจะเหมาะกว่าที่เหลือก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันยกเว้นอันนี้เป็นกรณีตัวอย่างละสมมติว่าถ้าเป็นสีขาว อันนี้เรียกว่าทำให้ ID สวยแล้วกัน ทำให้ ID สวยมันเป็นอย่างนี้ สมมุติว่าวันนี้คุณมีสายวิ่ง2ตัวตัวหนึ่งไม่มี เสริมแกร่งอีกตัวหนึ่งมีเสริมแกร่ง เก็ตป่ะหมายความว่าหากในณเมตานั้นตัวเสริมอะไรนะตัวไม่มีเสริมแกร่งเล่นไม่ได้ตัวมีเสริมแกร่งจะเล่นได้มันจะสลับกันนี่คือ ID ที่สวยนะอ่ะสมมุติว่าสีเขียวใหม่ สมมติเป็นสีเขียวแล้วกันผมเล่นไอโบอ้าวอีกตัวหนึ่งก็น่าจะโอเด้งไหม คล้ายๆกันครับหรือว่าคุณจะเล่นไอช้าก็ได้แต่มันไม่ไหวเนาะแต่ถ้าสีน้ำเงินอ่ะโอเคหลากหลายเยอะเลยอ่ะบูโน่มีนิจิมี รุจิมีนะครับ ใครวะ สีน้ำเงินอะ แค่3ตัวสีน้ำเงินน่าจะแค่3ตัวประมาณนี้แต่มันก็ยังมีให้เลือกได้เห็นไหมมีเรื่องการสถานะโดนสถานะเด้งเลือดด้วยนะเอ้ยมีชิวด้วยนะตัวไหนการสถานะเอ้ยแม่งเด้งชิวนะเฮ้ยถ้าอย่างรุจิโอเคเฮ้ยเปลี่ยนเป็นหมัดฆ่าได้นะเห็นปะมันจะหลากหลายครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นประมาณนี้แล้วกันบอกเข้าไว้แบบคร่าวๆแล้วกันนะ ID ที่สวยคือเป็น ID ที่แบบ เนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะเช่นอ่ะแดงอีกอ่ะเผื่อไม่เก็ต อาคาอินุ กับคิซารุคิซารุคือไม่มีเสริมแกร่งใช่ไหมแต่อาคามีเนี่ยก็ได้เหมือนกันเห็นนะดังนั้นมีทั้งสองตัวยังไงก็สวยแต่ว่าการทำอย่างนั้นมันควรที่จะ ID full ก่อนเพราะถ้าเป็น ID เบื้องต้นและยัดอย่างนั้นหมดอ่ะคุณน่าจะไม่มีตัว <laughs> คือเกมมันใช้เวลานะหวังว่าจะเข้าใจแล้วกันนะ